ปืนมึนใงใครวะบ้ามึงกะเธอคนนี้เป็นคนมักลามักเมามักเร้อที่ลงหูจักน้องกะน้องนี่เด็กตุ๊ดนี่หมูป้านนี่หรอเนี่ยนี่แต่ที่มักที่สุดรอไอ้ขอจูแวเนเตยมาคงเทพจูแวน เป็นคนกุงเทพหัวกุงเทพอี่กะเจ้าบอบี้เหรอฮะบอบบีุ้งเทพกับเจ้าัวมบ่มบมมได้กับ๊อมบีม,มึงต้องไปนุ่งผ้ามึงทิ้งมึงมาตามเดิน้มเจ้เจ้าอมึงกะแตนเนื้อแต้ตัวมึงเป็นพี่บ้า ไอ้แวนเขาชอบความเป็นเหนือความเป็นสาวเหนือสาวเหนือแบบออริจินอลนะต้องคุดความเป็นไม่มีร้านนะเอาออกมาใือได้ส้มส้มมึงทำให้เป็นเต่าเสานาเปินแล้วมึงก็ห้ออ้อยดังๆจะอีกบ่ได้ไ่ได้ม่ได้มันต้องห้องสีมึงอ้าอินเตอร์นอยเป็นฝรั่งแบบอย่าแต่เขาชอบความเป็นเมืองนะบ้าน,นี้ก็ต้องเป็นแบบสาวเหนือเนิบๆจ้าจ้าเป็นอะไรปะครับอ้า ที่บ้านส้มป่อยมีที่นาติดดอยต่วน้าเจ้า,าติดโอยที่มึงจ้างไปขุดงงูสิงมาแกงนะก้าส้มป่อยกินงูสิงด้วยอ่ะครับ <laughs>